เขาบอกว่าเราจะไม่มีโอกาสที่สองนะครับผม มาคือเราต้องหาปืนใหม่นะตอนนี้ซึ่งผมเกิดตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ดึง ตัดเชือกตายปะวะ เอ้า
Learn from the loss. Failure's a proper teacher.
เชน เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะมา วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile ไม่ใช่ Mobile ทุย Call of Duty Warzone นั่นเองเป็นเกมปล่อยฟรีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ไปโหลดได้ในเว็บเน็ตนะฮะ มา วันนี้เราจะมาลุยกันหลังจากที่ผมกระโดดร่มแล้วกดบั๊กไปนะฮะเรามาลุยกันดีกว่า รอหาห้องสักครู่ครับผมปิงไม่เกินสี่สิบสอง ท่านผู้ชมดูเวลของผมให้ดีนะฮะนี่เวลหนึ่งนะฮะนี่ นี่คือตาแรกของผมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมละกันนะฮะ หวังว่าจะหาห้องไม่นานเหมือน Escape from Tarkov นะเซ็งกับ Escape มานานแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 กดยังไงวะอ๋ออ๋ออ๋อมันดึงให้เองนี่ว่า อุ้ยเจ๋งอันนี้เป็นการเตรียมตัวเหรอวะท่านผู้ชมมา เรามาลองเล่นดูกันดีกว่าฮะอุ้ย โอ้
Warm up's done.
เอา
Time to kick this off.
ทำไมเสียงมันเบาแปลกๆวะคุณผู้ชมผมขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว setting ตรงไหนวะ เสียงผมจะปรับเป็น เอ่อ boost high ดีไหม เออเขายังชั่วหน่อย มาผม เราเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะฮะ เท่มากดูดิกราฟิกผมปรับแบบ ตามคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาปรับสวยๆผมก็ปรับสวยๆตามนะฮะคุณผู้ชมจะได้ดูภาพสวยๆไง
Battle Royale.
มา เราเล่นตาแรกเนาะ ก็ถ้าเกิดเล่นกากเล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะว่าลงไงวะ
Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
เอ่ อ ลงไงอะสเปซ โอเค ลงไปดิ เร็วลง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 เร็วผมจะลงตรง บ้านแดงข้างหน้านะ วู้ดึง โอ้กดคิวได้ด้วยเหรอ ลงเร็ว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  ชิบหายท่านผู้ชมคนเยอะมากอ่ะผมผมเล่นตาแรกนะครับขออภัยด้วยนะพูดรอบสองละขออภัยด้วยจริงๆ วู้เปิด ดิ
Eliminate all targets in the A O.
ปิดด้วย อะไรวะ โอเค เฮ้ย ชิบหายท่านผู้ชมผมเล่นยังไงวะ เอามามา เรามาลองดูกันดีกว่า โอ้โหปืนสุดจัดประหลัดบอกอู้กล่อง ลูกซองเหรอ ผมขอเอ้ย โอเคผมขอเป็นปืนนี่แล้วกันนะ โอเค มาฮะ โอ้ยผมไม่เอาปืนนี้ผมขอปืนกลดีว่าจะได้งงขออภัยด้วยท่านผู้ชม เนื่องจากว่า กูก่อแตก เอาเว้ย หนึ่งคิวไปแล้วใส่เกาะดิใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะ โอเค ท่านผู้ชมสักครู่ท่านผู้ชมใจเย็นนะขออภัยด้วยถ้าลิ้นพัน ตื่นเต้นนะครับเพราะนี่มันตื่นเต้น เฮ้ยปืนนี้สวยว่ะ อ่าเราควรทิ้งกระสุนอันนี้ เราไม่ได้ใช้เนาะ โอเค มีมีสโคปด้วยเหรอเจ๋งว่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายละอุ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ก่อแตะ โอ้ยิงยากชิบหายเลยโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้โหแตก อุ้ยไม่มาเป็นตี้เหรออ๋อผมโดนจับแล้วต้องชมเกมนี้คือถ้าเกิดเราตายปุ๊บเราจะโดนจับมาแล้วก็มาสู้นะถ้าเกิดเราชนะถ้าเกิดเราชนะในกรงขังเนี่ย เราจะสามารถออกไปเล่นได้อีกตาหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้ถูกขังอยู่นะฮะผม โอ้โหมันมาเป็นตี้เลยอะสองคนปะวะ
The Gulag. Survive and you redeploy.
นี่ผมต่อยได้นะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอฮะ เฮ้ยอย่ามาหาเรื่องผม โอ้หนี
Fight's begun.
โอ้มันต่อยผมผมจะตาย แล้ว
You're up next, mate.
ไอ้นี่
Get ready.
ตายจริงๆ ตายจริงๆ โอ้โห โอ้ โห โอ้โหมาเด้มาเด้มาเด้ จบแล้วทำทำทำจบแล้วต่อไปจะเป็นคิวใครเอ่ย
Win here and you return to the front line.
คิวผมเห รอ
You lose, the fight is over.
ชิบ หายแล้ว มา
Okay.
Time to earn your freedom, soldier.
เจ็บ แตก
Gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
ผมปล่อยตัวแล้ว <laughs> มันเว้ยมันเว้ย เขาบอกว่าเราจะไม่มีโอกาสที่สองนะครับผม มาคือเราต้องหาปืนใหม่นะตอนนี้ซึ่งผมเกิดตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ดึง ตัดเชือกตายปะวะ เอ้า
Learn from the loss. Failure's a proper teacher.
เชน มาครับอีกสักตาแล้วกันถ้าตาเดียวมันจะมันจะน้อยไปนะครับผม คือเวลามันจะน้อยไป ตะกี้คือผมตายได้ไงวะอู้อัก คือผมโดดลงที่สูงเกินผมเลยตาย ไปเลยฮะ มาชมกระตุกสักนิดนึงเอา ชิบหายค้างอ๋อขออภัยด้วยค้างอ๋อ โอ้ยปิ้งเหรอวะ มันค้างอย่างเงี้ย ขึ้นลงมันก็ สวย มาดิปุ๊บ ก็แตก แตกไปหนึ่ง โอ้ใครยิงวะ โอ้ยมาไม่บอกกันเลยแตกสอง ทีซ้อมได้เก่งจัง เจ็บหัว ที่เล่นจริงผมไม่เก่งเลยนะฮะ ฮู้แตก ฮู้แตกทำไมมันโหดจังวะ ซ้อมเนี่ยโคตรโหดโอ้ โอ้โห โดนฆ่าครับผม sniper ด้วยดูดิ โอ้โหโอ้โห มาลงใหม่อะ ไปซ้อมกันรัวก่อนนะ โอเคเอ้ยสูง สวย ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเคลียร์ปืนแล้วกันตะกี้ปืนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> โอเค มันลงเป็นมุม
Enough practice.
มองคนนี้ให้ดูมือดิ
Time for the real thing.
<laughs> มาได้ละเล่นจริงแล้วตะกี้คือผมแบบตาแรกเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ชินเท่าไหร่นะฮะ มา ตานี้แหละจะคือของจริง ละครเดิมครับผู้หญิงอ่าไฮไลท์ทีนึง สู้เพื่อน คือผมกดเดี่ยวนะผมไม่ได้กดทีมกดทีมมันหานานนะ คือถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นเนี่ยจะกดไว ไป เดี๋ยวเราจะลงตรง กด M เพื่อเปิดเปิดแผนที่เนาะ
Battle Royale.
ผมอยากจะลง ที วี Station แต่ว่า
Set a drop point for your team, soldier.
ผมจะลงตรงตรงนี้เลยแล้วกัน
You've got gas closing in fast.
เราต้องเริ่มจาก
Get to the safe zone.
ขอบมุม ไปไปไป นู่นนะนู่นนะที่ผมเล็งไว้คือตรงนู้นนะ จะถึงมั้ยวะ เอ้ยกัน วู้เกือบ ใครตามมาปะวะ เปิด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 
All right, lads, let's get it done.
อาร์ พี จีเหรอ บ้าแล้ว โอเค ได้ได้ชกรรมมาหนึ่งครับผู้ชม กระสุน ชิบหายแล้วลงไปผมตายปะเนี่ยสูงวะเนี่ยเอาไม่ตายเว้ย โอเค ของหมดแล้วเหรอ เอ๊ะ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  อะไรอะระเบิดอันนั้น stun grenade โอเค บนนี้ขึ้นได้ท่านผู้ชมชั้นสาม มีกล่องอีกอันนึง โอ้โหเฮ้ยปืน legendary ว้าวว้าวว้าว น่าสนใจซะจริงๆ ตายปะวะ โอเค ผมขอใส่เกราะให้เต็มเลยนะ โอเค ผู้ชมตรงนี้มีกระสุนปืน ปืนเราปืน legendary ฮะเราเราไม่กลัวอยู่แล้ว ขอบคุณมาก โอ้โห อาร์ พี จี เหรอผมเอา อาร์ พี จี ยิงใครดีวะ ให้ตายเถอะ เอาผมสมยิงไปเลยแล้วกันนะเพราะว่า อาร์ พี จี ผมคงไม่ได้ใช้อ่ะ เอ้า โอเค ท่านผู้ชมในนี้มีของอีกเหรอ ผมเจอของเยอะมาก โอ้โหวันนี้แจ่ม เฮ้ยท่านผู้ชมหรือจะเอา พี เก้าสิบ ดีวะ ผมขออันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันเนาะ sniper ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช้ทิ้งไป ทิ้งไป โอเคที่เหลือใช้อะจัดไป คือเกมนี้สามารถซื้อของได้เลยนะเผื่อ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 ท่านผู้ชมไม่รู้นะฮะ อะไรอะเล็บชิป คืออะไรวะ เฮ้ยเชดเฟี้ยวจัด เอา ตัวผมหนักมากอะ เจอใครผมพร้อมสู้ครับ มาอีกสักตา ถือว่ากราฟิกนี่ถือว่าลื่นมากนะฮะ frame rate ผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกเลยเนาะ ถือว่าไม่ lag เลยนะถือว่าดีดีดีเป็นเกมที่แบบ โหลดแล้วกราฟิกไม่ lag ดีผมชอบ ถือว่าอุ้ย โอ้โหชิบหายผมจะตายเอาดิดิปืนมันยิงทีละสามนัดเหรอ ชิบหายแล้ว เปลี่ยนเลยผมขอทีละนัดพอ ผมชอบแบบ burst mode มากกว่า อ้าวแล้วไหนของวะ อ้าวชิบหายอุตส่าห์ยิงได้ เฮ้ย โอ้ยปืนโคตรโคตร โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหผมตายเลยปืนอะไรวะชิบหายไม่ได้ปืน legendary ไป ผมโดนจับอีกแล้ว
Welcome to the Gulag.
มาท่านผู้ชมตอนนี้ต้องไม่แพ้ถ้าเราแพ้ปุ๊บเราจะจบเกมเลย
If you survive,
ไม่ได้ นี่ไงนี่ไงไปไหนอะ ไปไหนล่ะโอ้โหโอ้โหไปไหน อืมไปหมัดขวาหน่อยนี่นี่นี่โอ้ช่วยด้วยโอ้ติดติดติดไปแล้วจ้า
Get ready to fight.
อย่าต่อยผ
You're next.
ม ผมคนต่อไปท่านผู้ชมชิบหาย ชิบหายแล้วขอเป็นยาหมัดเลยขอปืนดีๆสักปืน โอ้ระเบิด มันมีก้อนหินด้วยเหรอ เพื่อคือให้ให้ผมยึดธงเหรอ ขอให้ยึดธง อย่าต่อยผมผมผู้หญิงครับโอ้โหต่อยผมได้ไงเนี่ยอย่า
Listen up, soldier.
ท่านผู้ชมมา
Win here and you return to the front line.
หัวพกอะไร วะ
But if you lose, you're done.
สุดยอดเลย ว่ะ พกอะไรวะ เนี่ย
Time to earn your freedom, soldier.
อู้อู้ กระสุนหมด โอ้กระสุนหมดอุ้ยโดนแฟด อุ้ยโอ้โห
Worse for wear. You're heading back to base.
มันคว้างแฟดมาแล้วผมมองไม่เห็นไง
Return to base for debrief.
โอ้โหดูมันตีทีเดียวผมตายเลย เฮ้ยขอไปฝึกเล่นก่อน เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ